สวัสดีครับ สวัสดี สวีดัสสวัสดี เมื่อเช้านี่ไม่จบตัวเลขกันนะครับ ก็ดูนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าเขาสวนมาเนี่ยผมเปิดไปหมื่นต้นๆนะครับเขาสวนมานี่ก็หมื่นนิดๆนะ ก็ถือว่าสวนดีพอสมควรแหละ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ขายไปนะครับ ก็เหมือนกับว่าพระอยากอยู่กับผมเนาะ ท่านมาดูนะ นี่ดู ดูประมาณนี้ว่ามีอะไรบ้างนี่จากถาดแดงไปถึงนู่นแหละสุดซอยนู่นแหละนะครับ ไม่จบตัวเลขกันนะครับ นี่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพรวมก่อนนี่ นะดูภาพโดยรวมนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยถาดต่อไปเห็นไหมครับ ถาดต่อไปมีทั้ง พระสมเด็จ พระดินชินผงนะครับ และพระกล่องนะครับ เห็นไหมครับบางอันก็อยู่ในเลี่ยมแบบนี้แหละนะดูไปยาวๆก่อนเข้ามาดูหลักๆนะท่านผู้ชมนะนี่ โอ้เยอะนะท่านผู้ชมไม่ต่ำกว่า500-600 องค์ดูแล้วนะครับ นี่นะครับ มีทั้งโลหะทั้งโอ้ตะกรุดเพียบเลยผมบอกให้ตะกรุดเพียบเลยผมไม่เอาออกแค่2ถาดเมื่อเช้าเลยนะเอาออกแค่2ถาด พี่เขาก็ถือว่ายื่นราคามาก็ถือว่า โอเคนะถ้าให้เขาก็ได้แล้วเมื่อเช้าแต่ว่ามารู้สึกตัวอีกรอบนึงก็ไม่ได้ขายแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคแหละพี่เขาได้ร้านอื่นแล้วก็ดีใจกับเขาแหละครับแต่ว่า ผมก็ยังดีว่าผมยังเหลือพระอยู่นะถ้าไม่เหลือพระเนี่ยยุ่งเลย นะครับเล่นพระนี่ถ้ามีเงินนะครับมีพระนะครับอยู่ได้ยาวๆนะครับ ถ้ามีพระไม่มีเงินก็ยังพออยู่ได้นะ ถ้าพระหมดเงินหมดกับตัวใครตัวมันนะพูดง่ายๆนะ ท่านผู้ชม <laughs> นะครับโชคดีที่ว่าเรายังเหลือพระอยู่แหละนะครับ บางทีได้เงินก้อนไปเนี่ยแป๊บเดียวหมดแล้วท่านผู้ชมหาอะไรแบบ มีค่าใช้จ่ายเยอะถ้า เรามีเงินอยู่ในมือรายจ่ายเยอะทันทีเลยนะครับ ผมก็เลยก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งผมก็ชื่นใจอยู่เพราะว่าถาดนี้ยังอยู่กับผมเนี่ยถาดมันๆเนี่ย นะครับ เนี่ยถาดนี้ยังอยู่เลยนะครับ นี่บ้านๆมันๆไม่ทราบที่นี่ขายดีนะครับ ก็หลายองค์นะครับหลายองค์นะท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ จริงๆเป็นพระในตู้ผมนะ อยู่กับผมนี่บางอันก็มาอยู่นี่ก็ 2-3 ปีแล้ว แต่ว่าเขาไม่กล้าไปจับในตู้นะไม่กล้าไปค้นไม่กล้าไปส่องนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมก็เลยนะครับเอาออกมาจากในตู้นะครับ บางอันก็เอามาวางไว้นะครับเอามาวางไว้นี่นะครับ ส่วนอันนี้ก็เอาออกมาจากในตู้เหมือนกันส่วนใหญ่เป็นพระสมเด็จเยอะนะครับ พระสมเด็จนี่ผมว่าไม่ต่ำกว่า100 องค์นะ เยอะมากนะครับ นี่เห็นไหมครับ ฝั่งนู้นเห็นไหมครับนี่ผ้านี่ คือเมื่อเช้านี้ทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดเลยถ้าถามมาเปิดเท่าไหร่นะท่านผู้ชมผมเปิดไป น่าจะ20 กว่าแล้วเขาสวนมา10 กว่า แต่ว่าผมขอออก2ถาดนะเขาให้12หรือเท่าไหร่ สุดท้ายก็ไม่จบตัวเลขกันนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็เมื่อเช้านี่โอ้โหแต่ผมก็พอขายได้นะ 2-3 พันนะ ไม่ว่ากันนะเพราะว่ามันนี่ขายดีนี่อย่างเงี้ย ผมก็มาขายเลยนะผ้าขาวเนี่ยผมขาย100หมดเลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบเหมานี่มาดูได้นะส่วนใหญ่ผมจะมาวันเสาร์นะครับ ที่ว่าผมไม่อยากให้นะครับมาเหมาตามเฟซหรือว่าตามออนไลน์นี่ก็เพราะว่าผมกลัวว่านะครับ จะเกิดปัญหาหลายอย่าง นะครับการซื้อขายพระออนไลน์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะท่านผู้ชมนะถ้าแบบพอใจกันนี่ก็ถือว่าโอเคถ้าเข้าใจกันถ้าไม่เข้าใจกันนี่ก็ดีลกันยากนะครับ เพราะว่าเล่นพระนี่บางคนไม่ได้กล้าได้กล้าเสียนะบางคนนี่ได้เสียเขาเรียกว่า ได้เอาเสียไม่จ่ายมีเยอะในวงการพระนี่ไม่ว่าจะเป็นการเดินโต๊ะแดงแผงจรไม่ว่าจะเป็นตามไลฟ์ตามอะไรแหละไม่ว่าจะเป็นตามเฟซมีเยอะนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะขายเท่าไหร่ถ้าไม่ใช่ลูกค้าประจำเนี่ยผมไม่แทบจะไม่อยากขายนะไอ้พระในเฟซเนี่ยโดยเฉพาะวัดดวงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าอันไหนดูไม่ขาดผมแจ้งเลยว่า ผมดูไม่ขาดนะวัดดวงเอานะท่านผู้ชมนะส่วนใหญ่จะเป็นพระสมเด็จหรือว่า พระเนื้อดินชินผงเนี่ยจะวัดดวงตลอดอะแต่เหรียญผมไม่ค่อยนี่ถ้ารู้ว่าไม่แท้เลยผมไม่ขายเลยนะในออนไลน์เนี่ยผมแทบจะ พูดง่ายๆไม่ต้องมาวัดดวงผมนะครับไม่ต้องมาวัดดวงผมเป็นเหรียญเนี่ยผมไม่ขายออกอยู่แล้ว ต้องเป็นพระที่แท้เท่านั้นผมถึงจะขายนะบางเหรียญนี่ก็มีติดต่อเข้ามาเยอะแต่ผมดูแล้วไม่ผ่านผมก็ไม่ขายออกไปนะแต่ว่าถ้าเป็นอยู่ตามสนามให้เขาดูเองท่านผู้ชมเพราะว่าเขาได้ดูกับตานะครับสังเกตเถอะว่าถ้าวัดดวงวัดอะไรเนี่ยถ้าเป็นเหรียญผมแทบจะไม่บอกเลยนะครับไม่ให้วัดนะครับเพราะ บางอันก็ผมก็ดูไม่แท้นะครับบางอันผมก็ดูไม่แท้อย่างนี้ดูแท้เลยนะแต่ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันยังไงนะท่านผู้ชมนี่ ก็จะประมาณนี้แหละท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวตัดแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพระผงพระอะไรก็วัดดวงมันก็ยังมีโอกาสนะ มันก็ยังมีโอกาสได้พระแท้หรือว่าวัดไปหลักร้อยอาจจะท่วมก็ได้ไม่ว่ากันอันนั้นก็ผมก็ดูไม่ขาดจริงๆอะนะเพราะผมไม่เคยเห็นของจริงสักทีอย่างสมเด็จเนี่ยเขาได้แค่หลักร้อยท่านผู้ชม ได้ขายแค่หลักร้อยไม่เคยได้เกินนั้นสักทีนะครับ ร้อยต้นๆร้อยกลางๆเนี่ยนะครับร้อยปลายๆนะแต่ว่าถ้าอยู่ในเฟซที่มาวัดดวงเนี่ยผมมีแต่ร้อยต้นๆไม่กล้าไปเปิด ร้อยปลายๆนะจนหลังๆมาผมไม่ค่อยได้ขายแล้วเห็นไหมครับพระรูปพระหล่อนี่เต็มเลยเมื่อเช้าเนี่ย เห็นไหม ไม่ใช่ว่ามีไม่มีพระหล่อนะพระหล่อนี่เพียบเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอขยายนะ อ่ะสักครู่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวตัดก็คือตัดนี่เมื่อเช้านี่ก็ไม่จบตัวเลขกันนะครับ ก็แบบนี้แหละดีแล้วล่ะที่ว่าผมเหลือพระขายเยอะอยู่พอสมควรแหละนะ นี่เหลือพระขายเยอะพอสมควร เมื่อเช้านี่โหถ้าจบไปนี่เขาน่าจะมีกินแน่ชุดนี้นะเพราะว่ามันเป็นพระที่พูดง่ายๆว่าผมเนี่ยคัดมาโดยเฉพาะแล้ว ผมเนี่ยเดินซื้อไว้เยอะแล้วไม่ว่าจะซื้อตามตลาดนัดหรือว่าซื้อตามที่คนรู้จักเนี่ยหรือว่าซื้อตามพระแผงพระเขี่ยกองเนี่ยผมก็ซื้อไว้แล้วมันก็พอขายได้ไม่ใช่ว่าพระห่างๆนะถึงแม้จะบางทีก็อาจจะเป็นพระที่ไม่ใช่แต่ว่ามันเงียบเขาเรียกว่ามันเงียบภาษานักเล่นเรียกว่ามันเงียบขายได้อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างนี้ขายได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยเขาชอบกันที่สนามนะครับ นี่อย่างเงี้ยเห็นไหมครับหิ่งๆอย่างนี้เขาชอบกันนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับอย่างนี้ขายได้นะครับที่สนามก็พอขายได้แหละนะ นี่โอเคนะหลายคนเอาขายได้ทำไมไม่ขายก็ยังไม่ได้ขายนะครับบางอันนี่ บางคนบอกพี่ไปซื้ออย่างนี้พี่ไปขายใครบางอย่างผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะบางอย่างคนที่ซื้อเขาไม่ได้สะดวกที่จะให้ถ่ายนะท่านผู้ชมนะไม่งั้นจะอยู่ได้ยังไงครับซื้อเข้าอย่างเดียวไม่ขายออกเลยแล้วก็มีท่วมมีแล้งก็มีหมดนะครับเล่นพระแต่หลังๆมาเนี่ยผมก็จะเอาว่าเรา กำลังทรัพย์เรา ไม่ได้เยอะเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมเนาะการซื้อการขายผมก็ต้อง save ตัวเองด้วยแหละตอนนี้นะ ช่วงหลังๆผมเริ่มติดใจผ้าเหมาแล้วผมจะไปหาเหมาไหนก็ไม่รู้เอามาให้เขาเหมาต่อนี่ ผ้าเหมานี่บางทีโอ้กำไรดีนะกำไรดีท่านผู้ชมซื้อง่ายขายคล่องโดยเฉพาะเอามากองไว้นี่ขายดีนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนี่เห็นไหมครับเป็นโลหะนะแบบนี้นะ แล้วก็มี แบบนี้แหละครับอ่ะผมพยายามยกไวๆแหละ เนี่ยชุดเนี้ย จบตัวเลขกันก็ดีแล้วล่ะผมก็ชื่นใจนะ บางทีก็ถ้าจบตัวเลขไปเมื่อเช้าหมื่นกว่านี่ ก็ถือว่าผมว่าไม่เกิน 3-4 วันเงินหมื่นกว่านี่หมดแน่ นะครับก็ดีแล้วเรามีพระค่อยๆทยอยขายเก็บเอา นะครับเก็บวันละพันเดือนนึงก็30,000เหมือนกันนะครับ นี่ บางวันเราก็ได้บางวันเราก็ไม่ได้นะเล่นพระนี่ไม่ใช่ว่าได้ทุกวันนะท่านผู้ชมนะ ครับอาชีพนี้เขาเรียกว่าอาชีพมหัศจรรย์นะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นพวกที่ว่าไอ้ทำงานบริษัททำงานโรงงานเนี่ยเขาต้องสิ้นเดือนมาเขาก็ยิ้มละรับโบนัสแต่ว่านะครับคนเล่นพระนี่ นะครับต้องรอจังหวะท่วมนะครับปีนี้ผมก็บอกได้เลยว่าผมได้โบนัสแล้วนะครับ ผมได้โบนัสแล้วนะครับก็พอสมควรแหละนะเพราะว่าอาชีพของเรานี่นายตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปตอกบัตรไม่ต้องตื่นเช้ามานะครับ2 โมงไปตอกบัตรหน้าบริษัทนี่เราผ่านจุดนั้นมาแล้วนั่นก็หมายความว่าเราอายุประมาณ40กว่าแล้วนี่ผมก็ไม่ได้กลับไปตรงนั้นแล้วนะท่านผู้ชมเพราะว่าเราทำมาหลายอย่างแล้ว นะครับทำมาหลายอย่างแล้วสุดท้ายก็ต้องมาทางนี้เพราะว่าผมถือคติที่ว่านะครับ ต่อไปเราอายุเยอะขึ้นมา50-60นี่กำลังแบกกำลังหามเราก็อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วนี่นะครับ แต่ว่าขอให้เราตาเรามองเห็นนี่หรือว่านะครับแขนเรายังยกขึ้นยกพระขึ้นเนี่ย แขนยกพระขึ้นตาส่องเนี่ยแล้วก็มีเบสิกอยู่บ้างแล้วก็พอหากินได้แล้วนะก็ถือว่าผมเข้ามาวงการพระนี่ทันเวลาพอดีนะครับสมัยก่อนผมยังไปขายเสื้อผ้าอยู่เนี่ยโอ้โหตากฝนตากแดดนะ แล้วก็ตั้งล็อกนี่ต้องใช้กำลังถ้าวันไหนเราไม่สบายนี่จบข่าวเลยท่านผู้ชม แล้วก็ที่สำคัญการเล่นผ้านี่ มันจะไม่เหมือนขายเสื้อผ้านะครับ บางทีขายเสื้อผ้านี่เอามาจากร้านเดียวกันนะครับแบรนด์เดียวกันนี่ก็ เอามาใกล้กันก็ตัดราคากันอีกนะก็เขาก็ไปซื้อร้านขายถูกแล้วก็เผลอๆก็ผิดใจกันอีกนะท่านผู้ชมแต่ว่าพระนี่ไม่ใช่ถึงแม้จะรุ่นเดียวกันนี่ ก็ดูที่สภาพแล้วว่าอยู่ที่มือใครลูกค้าจะเชื่อใครลูกค้าจะเมตตาใครแล้วก็กล้าซื้อกับใครนะท่านผู้ชมนะแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแหละโอ้ชุดนี้นะครับ ก็เป็นชุดนี้นะครับชุดที่ผมมาออกเมื่อเช้านี่นะ อันนี้ก็ไม่น่าจะผ่านหรอกดูแล้วเอามานี่นะท่านผู้ชมนะครับไม่ผ่านหรอกผมดูแล้วก็ไม่ได้ขายออกไปหรอกนะ โอเคนี่นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้แท้แน่นอนนะครับแบบนี้นะครับปากน้ำผมก็อยู่นี่เดี๋ยวขายวันอาทิตย์นะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ก็เป็นหน้าผ้าอีกแบบหนึ่งเราเล่นผ้าเราต้องรู้ว่าจังหวะไหนควร จังหวะไหนควรจะเอาผ้าแบบไหนมาวางจังหวะไหนวันไหนเหมาะสมกับผ้าแบบไหนผมก็พอจะทราบแล้วเพราะหลังจากที่เรานั่งขายมานานนะครับโอเคครับท่านผู้ชมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับกราบสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามเอาไว้นะครับคอมเมนต์อย่างสุภาพนะถ้าคอมเมนต์หยาบคายหรือว่าไม่รักษากฎของชุมชนนี่ผมบล็อกสถานเดียวแหละโอเคครับท่านผู้ชมกราบสวัสดีสวีดัสครับ